น้องมีรายการใหม่ด้วย
รายการอะไรกัน
ครับ
ยาระบายอ่อนๆเฮ้ยผมบอกไปดิ
ยาระบายอ่อนๆเป็นรายการที่แบบว่าให้ให้คนโทรมาระบายความในใจ
นี่
จะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่โทรมารายการนี้ได้เลย
ยาระบายอ่อนๆอ๋อ
ใช่ ล่าสุดมีคนโทรมาด้วย
เฮ้ยโทรไง
ว่าไง
อันนี้มันสะเทือนใจเขาบอกเขาเป็นหมอนวด
เออ อุ้ย
เขาบอกว่าเขามีปัญหาว่าลูกค้าวิปริตมาก
วิปริตยังไง
ลูกค้าเขาเดินมาแล้วเขาก็ว้า ว้า แล้วเขาก็มากระซิบข้างหูว่า
ว่า
แม่จ๋า
เหรอแล้วจังหวะเขาเลือกเด็กเขาเลือกไง
ใช่ เออมีใครชอบพี่บ้างในเนี้ย
ฮะอะไรพูดพูดอะไรนะ
เหรอ มีใครชอบพี่บ้างในเนี้ย
มีใครชอบพี่บ้านในนี้
จริงเหรอ ใช่แล้วปกติแล้วเนี่ยลูกค้าทั่วไปเขาเขาเขาก็ได้ตะกร้ามาใช่ไหมพี่
เออ เออ
แยกย้ายกันไปนวด
ลูกค้าคนนี้เอาตะกร้ามาเอง
เตรียมอุปกรณ์อาบน้ำมาเอง
อุ้ยตายลูกค้าเจตกรรมเองมีความพร้อมเนาะ
แล้ว
อ๋อเนาะ
เออ
ถามใครเนี่ย
ตัวแดง
มีคนโทรมาระบายมีคนโทรมาระบายน้องน้องโทรมาระบายเออ
ตัวแดง วิดพื้นด้วยวิดพื้นวิดพื้น
เออเออ
วิดพื้นโชว์หมอนวดเหรอ
อ๋อ ใช่ครับ
โจ
แต่เขาไม่ได้ใส่เลยเลยนะพี่
แก้ผ้าด้วยแก้ผ้าด้วย
เขาไม่ใส่เลยเลยนะ
แก้ผ้าวิดพื้น
อุ้ยตายทำไมทำอย่างนั้นวะ